สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เป้ย ปานวาดยื่นมือทำอาหารส่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและชุมชนใครต้องการแจ้งได้เลยซึ่งล่าสุดวันที่สี่พฤษภาคม เป้ย ปานวาดได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าขอทำอาหารส่งมอบให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและพี่น้องชุมชนตามเขตต่างๆที่ได้รับผลกระทบโดยสาวเป้ยได้ครัวกลางมาจากร้านทะเลยนบกมาช่วยปรุงอาหารพร้อมกันนี้ยังเชิญชวนร้านค้าต่างๆที่สนใจอยากจะร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารส่งพี่น้องชาวไทยก็สามารถส่งรายละเอียดมาให้ได้อีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ